สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอีกหนึ่งควันหลงจากเกมล่าสุดของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวเวียดนามและก็อินโดนีเซีย หลังเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายอันสุดดราม่าที่ทีมชาติไทยสามารถพลิกจากสถานการณ์อันยากลำบากกลับมาเป็นผู้ชนะด้วยสกอร์3-2 ในช่วงท้ายเกมแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนถึง 2-0 และเสียเปรียบผู้เล่นถึง 2 ครั้ง 2 คราจากการโดนใบแดงของ 2 ผู้เล่นหลักอย่างอภิวัฒน์แจ่มเจริญและก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ซึ่งจากการพลิกแซงชนะอิรักและคว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกเป็นสมัยที่ 7 ติดต่อกันได้สำเร็จของทีมชาติไทยในครั้งนี้ แฟนกีฬาชาติเพื่อนบ้านจากอาเซียนทั้งสองชาติเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มที่มุมมองของแฟนชาวเวียดนามกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะในแมตช์นี้ของทีมชาติไทยของเราว่า แมตช์นี้มันดีมาก มันได้ยืนยันว่าทีมชาติไทยเหมาะสมที่จะได้ไปต่อ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ว่า นี่มันเจ๋งไปเลย ขอคารวะให้กับชัยชนะของเพื่อนชาวไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวถึงผลลัพธ์ท้ายสุดของเกมแมตช์นี้แบบไม่อยากจะเชื่อว่า ตอนที่ทีมชาติไทยโดนนำ2-0 ผมคิดว่ามันจบแล้ว ใครจะคิดกันละว่าไทยจะสามารถกลับมาได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมว่า ทีมชาติไทยนั้นกล้าหาญมากโดนถึง2ใบแดงแต่ยังคงสามารถพลิกกลับมาได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ขอยอมรับเลยว่าไทยนั้นเก่ง โดนใบแดง2ครั้งและถูกนำไปก่อนแต่ยังคงฝืนกระแสกลับมาได้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นยอดเยี่ยมมากถึงแม้ว่าพวกเขาได้รับ2ใบแดงและก็ต้องสูญเสียผู้เล่นหลักหมายเลข11ที่มีคลาสอยู่ในระดับยุโรป ส่วนแฟนเวียดนามในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกว่า ทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากเลย มันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รู้ว่าทีมชาติเวียดนามแพ้พวกเขามาแค่1-2 ที่คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้มาชื่นชมในการต่อสู้ของทีมชาติไทยของเราว่า ไทยโดนใบแดง2ครั้งต้องเล่นโดยมีผู้เล่นไม่ครบแต่ก็ยังไม่เสียประตูเพิ่มจึงถือได้ว่ายอดเยี่ยมและเมื่อพวกเขามีคนในสนามครบก็สามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้อย่างยิ่งใหญ่ ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า โดนใบแดงถึง2ครั้งแต่ยังคงสามารถเอาชนะทีมชาติอิรักได้อย่างกล้าหาญด้วยผลงานที่มันยอดเยี่ยม นี่มันจึงทำให้ทีมชาติไทยได้ไปเล่นในฟุตซอลโลกอีกครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงศักยภาพของทีมชาติไทยว่า คลาสของไทยนั้นสูงพวกเขาเหมาะสมแล้วที่จะได้ไปต่อ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ทีมชาติไทยยอดเยี่ยมตั้งแต่ในสนามไปจนถึงบนอัฒจันทร์ ไทยเสียเปรียบจากสกอร์ 0-2 และโดน 2 ใบแดง แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงสามารถยืนหยัดด้วยการเล่นที่ไม่ยุ่งเหยิง ช่างมีคลาสจริงๆ ในขณะที่ทีมชาติอิรักเล่น power play อย่างไม่ระมัดระวังเมื่อสกอร์มัน 2-2 จนพวกเขามีความผิดพลาดจากการจ่ายบอลตอนจบเกม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการใช้แผนการเล่นนี้ของทีมชาติอิรักในเชิงเปรียบเปรยว่า ตอนที่อิรักนั้นเล่น power play ผมพูดเลยว่าถ้าเล่นกับมีดก็อย่าบาดมือตัวเองซะล่ะ แต่สุดท้ายอิรักก็ทำมีดบาดมือตัวเอง ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงการเล่นแบบนี้ของอิรักว่า ทีมชาติอิรักน่าจะได้คำนวณทุกอย่างมาหมดแล้ว คงไม่ได้เล่นด้วยความประมาท พวกเขาเล่น power play ก็เพื่อที่จะได้ครอบครองบอลและจำกัดข้อผิดพลาดเพื่อให้ง่ายต่อการได้เข้าไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ และหากมีโอกาสทำประตู พวกเขาก็อาจที่จะชนะได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วอิรักเองก็มีโอกาสที่ดีมากถึง 2-3 ครั้ง แต่เมื่อไม่ชนะ พวกเขาก็ต้องทนรับกับความเจ็บปวด ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นว่า ทีมชาติอิรักควรที่จะเล่น power play กันตอนที่ไทยสูญเสียผู้เล่นไปมากกว่า ที่คนต่อมาก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่า นี่มันถือเป็นการประเมินแผนการเล่นที่งี่เง่าของโค้ชทีมชาติอิรัก ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความพ่ายแพ้ของอิรักในครั้งนี้ว่า ทีมชาติอิรักนั้นยังคงอ่อนแอมาก พวกเขามีความได้เปรียบทีมชาติไทยอย่างมากมาย แต่ก็เขวี้ยงมันทิ้งไปทั้งหมด การพ่ายแพ้มันจึงสมควรแล้ว ที่คอมเมนต์ต่อมาของอีกหนึ่งแฟนชาวเวียดนามนี่ก็ได้มองด้วยว่า อิรักยังคงอ่อนแอและบอบบาง แต่ให้ทีมชาติไทยเข้ารอบไปนั่นก็ดีแล้ว เพราะถ้าทีมไทยต้องมาเล่นเพลย์ออฟ ทีมชาติเวียดนามของเราก็จะไม่มีทางที่จะได้ไปฟุตซอลโลกได้เลย ซึ่งที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าทีมชาติเวียดนามของเขาพลาดท่าแพ้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป1-2 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทำให้ต้องไปชิงตั๋วไปฟุตซอลโลกใบสุดท้ายในรอบเพลย์ออฟ ส่วนหลังจากนี้จะขอพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวอินโดนีเซียกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงการแซงกลับมาคว้าชัยของทีมฟุตซอลไทยของเราว่า Thailand นั้นเจ๋งมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งตัดพ้อว่า ทีมชาติไทยได้ไปฟุตซอลโลกกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อไรล่ะที่มันจะเป็นอินโดนีเซียบ้าง ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวอินโดคนต่อมาจึงได้มาตอบกลับว่า อย่างน้อยเราควรที่จะผ่านเข้าไปเล่นใน Asian Cup ให้ได้ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับฟุตซอลโลก ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ทำไมจึงต้องไปอิจฉาเพื่อนบ้านกันด้วย เมื่ออินโดนีเซียนั้นยังไม่สามารถผ่านรอบคัดเลือกไปเล่นในเอเชียฟุตซอลคัพได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า ไทยนั้นบ้ามาก สามารถพลิกกลับมาให้กลายเป็น 3-2 ได้ เหมาะสมแล้วล่ะที่รั้งอันดับ 4 ของเอเชียและได้ไปฟุตซอลโลก ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงการพลิกแซงคว้าชัยของไทยเราว่า นี่มันเป็นเพราะเรื่องสภาพจิตใจและก็ปัจจัยในเรื่องของผู้เล่นคนที่ 6 นั่นก็คือเหล่ากองเชียร์ของพวกเขาที่ทำให้ไทยคว้าตั๋วไปเล่นในฟุตซอลโลกได้ ที่คนต่อมานั้นก็ได้มองด้วยว่า สภาพจิตใจของผู้เล่นไทยนั้น crazy ทีมชาติไทยนั้นบ้ามาก ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยในเกมแมตช์นี้ว่า ถึงแม้ว่าโดนใบแดงถึง 2 ครั้ง แต่ Thailand ก็ยังคงเป็น Thailand เป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอมากจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงได้ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติอิรักว่า อิรักเนี่ยนำ2ประตู ไทยเสีย 2 ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่อิรักก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมัน โค้ชอิรักนั้นกล้ามากเกินไปที่เล่น power play ในขณะที่สกอร์ยังคงเสมอกัน นี่มันพิสูจน์อย่างชัดเจนจากประตูที่ 3 ของทีมชาติไทย ที่มันมาจากความผิดพลาดในการเล่น power play ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความข้องใจว่า ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมทีมชาติอิรักถึงเล่นด้วยการใช้ power play ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า มันก็ยากที่จะเข้าใจนะ บางทีนั่นมันคือกลยุทธ์ แต่มันได้กลายเป็นความผิดพลาด ในขณะที่คนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองถึงการใช้ power play ของทีมชาติอิรักว่า ทีมชาติอิรักนั้นมุ่งเป้าที่จะหยุดเกมรุกของทีมชาติไทย ที่มันก็คล้ายกันกับมุมมองของคนต่อมาที่ก็ได้มีความคิดเห็นว่า อิรักเล่น power play ตอน 2-2 เพราะต้องการบังคับให้ทีมชาติไทยต้องเล่นเกมรับกันมากขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองต่อการเล่นแบบนี้ของอิรักว่า ทีมชาติอิรักทีมนี้ประเมินทีมชาติไทยต่ำเกินไปมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานั้นก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ถึงศักยภาพของทีมคู่แข่งของไทยในแมตช์นี้ว่า อิรักนั้นจืดชืด ไทยโดน2ใบแดงแต่ยิงไม่ได้ เล่น power play ตั้ง 7-8 นาที แต่ก็คุกคามไทยได้แค่ 3-4 ครั้ง ที่แฟนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ทีมชาติอิรักนั้นแปลกพิลึก สกอร์เสมอแต่ว่าเล่น power play และก็มีช่วงเวลาที่ไทยนั้นเสีย2ใบแดงแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ พวกเขาจึงไม่สมควรที่จะได้ไปฟุตซอลโลก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติอย่างชาวอินโดนีเซียและก็เวียดนามหลังเกมที่ทีมชาติไทยของเราพลิกชนะทีมชาติอิรักแบบสุดมันได้3-2 ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของการแข่งขันในรอบต่อไปนั้น ทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นในรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติทาจิกีสถานในวันศุกร์ที่ 26 เมษายนนี้ ก็มารอเชียร์ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ